แล้วก็ตอนนี้มันต้องมีการดึงทุนมาดึงแหล่งเงินทุนมาใหม่ บริษัทที่ต้องลงทุนข้ามชาติที่เดินทางไปต่างประเทศนะครับ Foreign Direct Investment ถือว่าเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญ เราแพ้อินโดนีเซียเราแพ้เวียดนามมาตลอด แต่ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นมาเพราะว่ารัฐบาลนี้ให้ความสนใจ แล้วก็บินไปเจรจาการค้าเพื่อที่จะให้มีการลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาเป็นรูปธรรม แต่อย่างไรก็ตามทีครับเพิ่งสิบเดือนเท่านั้นเองนะครับผู้ท่านก็คงทราบดีอยู่ว่าถ้าเกิดการจะลงทุนเป็นแสนแสนล้านเนี่ยต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ กว่าเขาจะตัดตัดสินใจเข้ามาลงทุนในประเทศไทย แต่ก็มีการพัฒนาไปในขั้นตอนต่างๆนะครับที่ดีควบคู่ไปกับเรื่องของ เอฟ ดี เอ ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีสนธิสัญญาการค้าระหว่างประเทศเข้ามาตั้งโรงงานเขาก็ไม่สามารถที่จะส่งออกไปที่ประเทศต่างๆได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ทำควบคู่กันไปนะครับท่าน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 รัฐมนตรีต่างประเทศเองก็พยายามที่จะทำงานตรงนี้ให้หนักนะครับ การที่ลงไปพื้นที่ต่างๆเนี่ย พูดคุยกับบริษัทใหญ่ๆหลายๆบริษัทเนี่ย เรื่องบุคลากร ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ การที่เขาจะมาตั้งโรงงานใหม่ๆที่เป็นอุตสาหกรรมไฮเทคเขาก็ต้องการบุคลากรที่มีคุณภาพ นะครับ ปัจจุบันนี้ทางท่านรัฐมนตรีปวเองก็มีโครงการที่เราจะทำร่วมกับเป็น internship เข้ากับบริษัทอุตสาหกรรมใหญ่ๆนะครับ ซึ่งก็มีอยู่แล้วประมาณ สาม เดือน แต่แต่จากการที่ไปพูดคุยกับบริษัทใหญ่ๆเนี่ยสามเดือนเนี่ยไม่เพียงพอกับการที่เขามา train งาน ที่ในบริษัทเขา เขาก็ขอสักปีหนึ่งได้ไหมแล้วบรรจุเข้าไปในหลักสูตรเพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะได้ปริญญาบัตรมานะครับ ตรงนี้รัฐบาลก็พยายามแก้ไขท่านรัฐมนตรีเองก็พยายามทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องการขาดแคลนบุคลากรเหล่านี้ด้วย